สวัสดีครับ ปัญหาที่น้องใยและผมได้ออกมาโพสต์วันนี้นะครับ ก็คือเป็นปัญหาของเราทั้งสองคนนี่แหละครับ แต่หลักๆก็มาจากผมนะครับ ก็คือ เราอยู่กันมาหลายปีอยู่กันมานาน แต่เวลาน้องใยจัดกิจกรรมวันเกิด กิจกรรมปีใหม่ หรือกิจกรรมสังสรรค์เล็กๆกับเพื่อนๆ หรือกับบริษัทเนี้ยครับน้องใยก็จะแบบพี่ไปด้วยนะ ไปที่นี่นะหนูเตรียมอาหารเตรียมอะไรที่พี่ชอบอะไรพี่อยากได้อะไรเดี๋ยวหนูเตรียมให้พี่ไปด้วยนะ แต่พอถึงเวลาปั๊บผมก็ไม่ไป ทุกครั้งที่ผมเลี่ยงได้ผมก็จะเลี่ยงตลอดทุกครั้งที่มีโอกาสเลี่ยงได้ แล้วก็วันหยุด น้องลำไยนะครับ ซึ่งน้องลำไยเขาไม่ค่อยมีวันหยุดนะครับเขาทำงานหนักบางทีเขาถึงบ้านตี 4 6 โมงเช้าเขาไปงานต่อแล้วนะครับบางทีถึงบ้าน7 โมงเช้า9 โมงก็ไปงานต่อ นะครับ พอเขามีวันหยุดนานๆทีเขามีวันหยุดพี่ไปกินอันนู้นกันไหมพี่ไปที่นี่ไหม หรือบางทีพี่อีก 4-5 เดือนข้างหน้าหนูจะล็อกวันว่างสัก2 วันดีไหมแล้วเพื่อเราจะได้ไปนี่ผมโอ้ปุ้ยไม่ไปปุ้ยไม่ไปที่นี่ปุ้ยไม่ชอบกินอันนี้ปุ้ยไม่ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่เลือกของกินเนี่ยครับเพราะว่าผมไม่ได้กินเนื้อไม่กินอะไรเงี้ยครับไม่ไปปุ้ยไม่ไปอะไรที่ผมไม่กินหรือกินไม่ได้ผมก็ไม่ไปเลยบางทีผมก็ ตอนนั้นเรามองไม่เห็นนะ
กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลหนักมากในตอนนี้สำหรับกรณีการเลิกรากันของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างลำไยไหทองคำคุณผู้ชมหลังจากที่เธอได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะผ่านช่องทาง Facebook ว่าทางด้านของเธอนะคะและหนุ่มปุ้ยแอลกอฮอล์ทั้งสองคนตอนนี้กลับมามีสถานะหัวใจโสดแล้วนะคะพร้อมกันนี้ทางด้านลำไยเองก็ได้มีการย้ำด้วยว่าทั้งสองคนเนี่ยจบกันด้วยดีไม่ได้มีมือที่3แต่อย่างใดและทางด้านของปุ้ยแอลกอฮอล์คุณผู้ชมคะก็ออกมาโพสต์คลิปนะคะอธิบายถึงต้นเหตุความสัมพันธ์ระหว่างลำไยไหทองคำนะคะซึ่งก็เป็นประมาณว่าปัญหาที่ต้องยุติความสัมพันธ์นะคะหนุ่มปุ้ยเนี่ยออกมายอมรับว่าหลักๆนะคะเป็นที่ตัวของปุ้ยเองด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานนะคะเวลาลำไยจัดกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดคุณผู้ชมงานปีใหม่นะคะแล้วก็น้องเนี่ยอยากให้ไปผมก็ไม่ไปนะคะผมจะเลี่ยงตลอดเวลาที่น้องลำไยว่างนะคะก็จะชวนผมเนี่ยไปที่นั่นที่นี่หรือไปกินของอร่อยแต่ทางปุ้ยจะปฏิเสธนะคะอะไรที่ปุ้ยกินไม่ได้เนี่ยปุ้ยก็จะไม่ไปเลยก็ปฏิเสธกันมาตลอดคือผมเนี่ยเป็นคนเข้ากับคนยากผมคุยกับคนแปลกหน้านะคะไม่ค่อยเป็นหรือพูดไม่ค่อยเก่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็มีการคุยกันตลอดนะคะน้องก็อยากให้ผมปรับตรงนี้และมีเรื่องอะไรนะคะที่ปุ้ยอยากให้ลำไยปรับลำไยบอกให้บอกเลยค่ะลำไยพูดกับปุ้ยนะคะว่าทำไมเพื่อนๆพี่หนูเข้าได้หมดเลยแต่ทำไมกับเพื่อนๆหนูนะคะพี่กลับหันหลังให้ ซึ่งปุ้ยเองนี่แหละคุณผู้ชมก็ได้มีการบอกนะคะว่าปุ้ยเนี่ยคิดว่าสิ่งที่ตนทำมันไม่ผิดก็เลยลองแยกกันอยู่เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะคะปุ้ยเนี่ยเลยลงไปอยู่ใต้และในระหว่างที่ห่างกันนะคะก็ยังคุยกันอยู่แต่พอได้ลองห่างก็รู้นะคะว่าชีวิตเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันมันไม่สมบูรณ์คุณผู้ชมก็กลับไปอยู่ที่บ้านแม่แดงนะคะแต่แล้วเรื่องการไม่ไปงานเลี้ยงงานวันเกิดก็กลับมามีปัญหาอีกครั้งจนลำไยนะคะต้องพูดกับปุ้ยอีกครั้งค่ะว่าทำไมไม่ปรับตรงจุดนี้ปุ้ยก็เลยประชดลำไยกลับนะคะว่างั้นเราไม่ต้องแยกบ้านกันอยู่ไปอยู่บ้านด้วยกันนะคะแล้วถ้าลำไยเข้าบ้านตอนไหนปุ้ยก็จะออกไปตอนนั้นแล้วเมื่อไม่นานมานี้คุณผู้ชมปุ้ยเนี่ยก็ถอดแหวนนะคะที่ลำไยซื้อมาให้ลำไยก็ถามนะคะว่าปุ้ยเนี่ยก็ประชดว่าทิ้งไปแล้วไม่ใส่แล้วนะคะลำไยเลยถามว่าพี่คิดดีแล้วใช่ไหมแล้วลำไยคุณผู้ชมก็มาโพสต์นะคะซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเลิกกันคิดว่าให้เวลาพวกเราปรับกันนิดนึงนะคะวันนี้ปุ้ยก็ขอโอกาสกับลำไยในการปรับตัวและลำไยก็ไม่มีปัญหานะคะก็ยังรักและรู้สึกดีกับปุ้ยอยู่คุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะถึงลำไยและปุ้ยในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันโดยนายห้างประจักษ์ชัยก็โพสต์นะคะบอกว่าให้กำลังใจและเข้าใจทั้งสองคนนะคะลำไยปุ้ยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดนะคะอยากบอกให้รู้ว่าอาจารย์รักทุกคนนะพร้อมกันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งโพสต์ตามมาด้วยนะคะที่บอกว่าความฮักความแพงมันจัดแจงกันบ่ได้นะคะเป็นเรื่องของวาสนาต่อกันบุญฮักต่อกันนะคะมีศีลเสมอกันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะฮอตมือใดกับมือนั่นอย่าไปยากนำเขาและนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยคุณผู้ชมขาได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะถึงลำไยไหทองคำและปุ้ยแอลกอฮอล์นั่นเองยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของปุ้ยแอลกอฮอล์นะคะที่เจ้าตัวได้มีการออกมาเผยคลิปพูดถึงลำไยไหทองคำกันค่ะ
สวัสดีครับ ปัญหาที่น้องใยและผมได้ออกมาโพสต์วันนี้นะครับ ก็คือเป็นปัญหาของเราทั้งสองคนนี่แหละครับ แต่หลักๆก็มาจากผมนะครับ ก็คือ เราอยู่กันมาหลายปีอยู่กันมานาน แต่เวลาน้องใยจัดกิจกรรมวันเกิด กิจกรรมปีใหม่ หรือกิจกรรมสังสรรค์เล็กๆกับเพื่อนๆหรือกับบริษัทเนี่ยครับน้องใยก็จะแบบพี่ไปด้วยนะ ไปที่นี่นะหนูเตรียมอาหารเตรียมอะไรที่พี่ชอบอะไรพี่อยากได้อะไรเดี๋ยวหนูเตรียมให้พี่ไปด้วยนะ แต่พอถึงเวลาปั๊บผมก็ไม่ไป ทุกครั้งที่ผมเลี่ยงได้ผมก็จะเลี่ยงตลอดทุกครั้งที่มีโอกาสเลี่ยงได้ แล้วก็วันหยุด น้องลำไยนะครับซึ่งน้องลำไยเขาไม่ค่อยมีวันหยุดนะครับเขาทำงานหนักบางทีเขาถึงบ้านตีสี่ 6 โมงเช้าเขาไปงานต่อแล้วนะครับบางทีถึงบ้าน7 โมงเช้า9 โมงก็ไปงานต่อ นะครับ พอเขามีวันหยุดนานๆทีเขามีวันหยุดพี่ไปกินอันนู้นกันไหมพี่ไปที่นี่ไหม หรือบางทีพี่อีก 4-5 เดือนข้างหน้าหนูจะล็อกวันว่างสัก2 วันดีไหมแล้วเพื่อเราจะได้ไปนี่ผมโอ้ปุ้ยไม่ไปปุ้ยไม่ไปที่นี่ปุ้ยไม่ชอบกินอันนี้ปุ้ยไม่ซึ่งผมเป็นคนที่ ไม่เลือกของกินเนี่ยครับเพราะว่าผมไม่ได้กินเนื้อไม่กินอะไรเงี้ยครับไม่ไปปุ้ยไม่ไปอะไรที่ผมไม่กินหรือกินไม่ได้ผมก็ไม่ไปเลยบางทีผมก็ ตอนนั้นเรามองไม่เห็นนะ ก็ปฏิเสธ แบบนี้มาตลอดครับ แล้วก็จนเมื่อ2 ปีที่ผ่านมานะครับเป็นเหมือนกิจกรรมเลี้ยงปีใหม่กันนะไม่ใช่ปีที่ผ่านมานะอีกปีนึงถัดไปนะครับ ก็ลองจัดกิจกรรมอีกผมก็เฉยก็คือจะหนีไปห้องอัดบ้างหนีไปห้องอัดก็คืออยู่ในบ้านก็จะไปอัดเพลงบ้างไปแต่งเพลงบ้างคือไม่ได้อยากจะ อยู่สังสรรค์เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เข้าสังคมยาก ผมพูดกับคนแปลกหน้าหรือพูดกับสังคม กว้างๆผมพูดไม่เป็นผมเป็นคนที่ประดิษฐ์คำพูดอะไรไม่ค่อยเก่งภาษากลางผมพูดไม่ค่อยเก่งครับ ก็เป็นแบบนี้ ทีน้องใหญ่เขาก็อึดอัด ซึ่งเราเคยคุยเรื่องนี้กันมาตลอดเรื่องใช้ชีวิตของผมเนี่ยนะครับ ทีนี้น้องใหญ่ก็อึดอัดว่าพี่ทำไมพี่ไม่ลองปรับตัวล่ะแล้วพี่อยากให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนู พี่ลองเข้าสังคมดูไหมพี่ไม่ต้องจำเป็นจะมาเข้าสังคมกับเพื่อนหนูกับหนูก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเข้าสังคมกับเพื่อนเพื่อนพี่ก่อนแล้วก็ค่อยมาเราจะได้ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นพี่ลองไปถามเพื่อนพี่ดูไหมว่าเขาอยู่กับเพื่อนแฟนเขาเขาทำตัวยังไงเขา มีความสุขเขายิ้มแย้มแจ่มใส พี่ลองถามไหมเผื่อพี่จะได้ปรับมาปรับใช้กับหนูแล้วอยากให้หนูปรับตรงไหนหนูปรับให้ทำไมกับเพื่อนเพื่อนพี่หนูเข้าหมดได้หมดเลยแต่กับเพื่อนเพื่อนหนูหรือกับอะไรเงี้ยทำไมพี่ ถึงแบบเลือกที่จะหันหลังให้ อย่างนี้ ผมก็คิดว่าผมมาทำถูกผมบอกว่าไม่ก็ปุ้ยอยู่บ้านเนี่ยปุ้ยก็ทำเพลงนะปุ้ยไม่ได้ไปไหนปุ้ยก็มีห้องอัดมีอะไรปุ้ยจำเป็นปุ้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าสังคมหรือไปอะไรกับใคร ปุ้ยคิดว่า ปุ้ยก็ไม่จำเป็นต้องปรับอะไรส่วนไอ้ก็ไม่ต้องปรับอะไรแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะลองแยกกันอยู่ไหมตอนนั้นอ่ะผมก็เลยไปอยู่ใต้เมื่อ2 ปีก่อนนะครับ เมื่อปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่นี้ครับปีใหม่ปีนู้นนะผมก็ไปอยู่ใต้ ไปอยู่ได้สัก 5-6 เดือนไปอยู่ใต้นะครับแต่ระหว่างอยู่เนี่ย ก็ทักคุยกันอยู่ แต่ผมมาตั้งธงไว้แล้วว่า ไอ้ลองวางแผนไว้เลยนะว่าถ้าไม่มีปุ้ยไอ้จะต้องดำเนินชีวิตยังไง ปุ้ยอย่าปุ้ยจัดการชีวิตของปุ้ยไว้แล้วผมมาพูดกับเขาแบบนี้ผมก็กลับไปอยู่ใต้พอไปอยู่ได้สัก 5-6 เดือนเนี่ยมันรู้สึกว่า ทั้งสองคนทั้งผมและน้องใหญ่รู้สึกว่า ชีวิตที่เราใช้อยู่ตอนนี้ที่ไม่มีกันและกันอ่ะมันไม่ค่อยสมบูรณ์มันไม่ค่อยโอเคครับก็เลยผมก็เลยกลับไปอยู่ปทุมไปอยู่บ้านแม่แดงบ้านน้องลำไยอีกรอบหนึ่งกลับไป ก็ไปอยู่ก็ผมก็พยายามปรับเล็กๆน้อยๆมาตลอด แต่ด้วยผมเป็นแบบนี้มานาน ปีวันเกิดปีที่ผ่านมาของน้องใหญ่น้องใหญ่ก็เตรียมสถานที่รอบนี้เขาจัด พี่หนูเชิญคนที่พี่รู้จักมาด้วยแล้วก็หนูก็เชิญนักร้องที่พี่ชอบมาด้วยนะพี่ไปนะพี่ใส่เสื้อแบบนี้นะเวลานี้นะพอถึงเวลาปั๊บผมก็ไม่ไปอีก ผมไม่ไปผมไม่ไปก็เงียบเงียบกันไปสักหลายวันทีนี้น้องใหญ่ก็มาพูดว่าพี่ แล้วเมื่อไหร่พี่จะปรับตัวจริงๆสักทีนึง หนู คิดว่าเราสองคนนะมันดีทุกอย่างเลยนะเราเข้ากันได้ทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานการ support รองรับการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่าง หนูว่าเหนื่อยหนูทำงานหนักหนูอยากให้พี่ปรับให้หนูหน่อยผมก็ แบบเหมือนประชดด้วย ก็ไม่เป็นไรงั้นก็ไม่ต้องแยกกันอยู่เพราะเราแยกกันอยู่เราอยู่ไม่ได้เราอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละแล้วก็ เดี๋ยวถ้าไอ้เข้าบ้านวันไหนปุ้ยก็จะพยายามไม่เข้าบ้านหรือถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวปุ้ยก็จะพยายามเลี่ยงๆผมมาพูดประชด น้องใหญ่ก็ถามพี่พูดจริงหรือเปล่าผมก็พูดจริง พูดจริงแล้วก็ทิ้งระยะกันมาอีกสักพักหนึ่งพอเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยผมก็ถอดแหวน เนี่ย น้องใหญ่ซื้อให้ ถอดแหวนออกเขาก็ถามว่าแล้วแหวนไปไหน แต่ทีนี้เอาแหวนนะพอถอดแล้วผมหาไม่เจอผมก็บอกอ๋อถอดทิ้งไปแล้วด้วยประชด ก็บอกแล้วคือสรุป จะเอาแบบไหนผมก็บอกก็ถ้าแยกกันอยู่ไม่ได้ก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละก็แล้วแต่แบบไหนก็แบบนั้นนะ เราบอกว่าพี่คิดดีแล้วใช่ไหมผมก็บอกปุ้ยคิดดีแล้ว เมื่ออันนี้คุยเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ แล้วน้องใหญ่เขาเป็นคนที่พูดน้อย เขาไม่ค่อยอธิบายไม่ค่อยถามอะไรเขาเป็นคนพูดน้อยมาก แล้วเขาทำงานหนัก เขาเป็น ภาระเขาอยู่เขาทำงานหนักจริงๆครับเขาก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาเซ้าซี้จุกจิกอะไรมากมายไม่ค่อยถามอะไรหรอกครับ เมื่อวานเขาถามผมอีกรอบนึงว่า พี่แหวนอยู่ไหนพี่เป็นยังไงอ๋อแหวนไม่มีแล้วทิ้งไปแล้วไม่ใส่แล้วไม่อะไรแล้วล่ะ แต่บอกโอเคงั้น พี่คิดดีแล้วใช่ไหมบอกก็คิดแล้วผมก็ตอบแบบนี้อ้วนๆนะปกติผมจะมีแต่คำว่าคำครับซึ่งเขารู้ว่าผมน่าจะ สรุปคือเขาพูดเลยวันเนี้ยเพราะว่าเขาบอกไหนๆตัดสินใจแล้วก็นั่น แต่พอน้องใหญ่โพสต์เนี่ยผมก็มารู้สึกว่า ผมไม่ได้ต้องการจะให้ความสัมพันธ์มันมาหยุดที่การว่าเราต้องเลิกกันอย่างเงี้ย แค่แบบพยายามผมอยากจะขอเวลาปรับอีกนิดนึงไงครับ ทีนี้ผมก็วันนี้ก็ได้คุยกับน้องใหญ่นะครับว่าขอปุ้ยขอโอกาสในการ ปรับตัวขอโอกาส อีกได้ไหมซึ่งน้องใหญ่เขาก็ไม่ได้ติดปัญหาใดเพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าหมดรักหรือว่ารู้สึกจะเกลียดจะโกรธจะกติผมอยู่แล้วครับก็ไม่ได้หวังอะไรผมก็บอกได้หนูไม่มีปัญหาพี่ส่วนพี่อยากให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนูได้เลยหนูไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ที่หนูโพสต์นะเพราะว่าหนูเห็นว่าพี่อ่ะหนูถามพี่ตั้งหลายรอบแล้วพี่ก็ได้ได้แล้วได้อะไรเงี้ยครับผมก็ ก็เลยแบบทำให้น้องลำไยเขาได้โพสต์ในวันนี้นะครับ ส่วนผม ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องลำไยนะครับ ส่วนปัญหาที่มันเกิดขึ้นวันนี้อย่างน้อยมันทำให้ผมได้รู้ว่า ผมไม่ควรจะเอาศักดิ์ศรีหรือว่าเอาความประชดประชันเนี่ย ไปคุยกับคนที่เรารัก หรือคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวของเรานะครับ มันก็ทำให้ผมได้รู้จักความรักได้ใช้ความรักให้เป็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้โตขึ้น อีกนะครับ ในเรื่องการดูแลครอบครัวดูแลความรักนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ